โอเคครับผมก็วันนี้ช่อง SesunaTV นั่นเองนะครับผมโอเค วันนี้ก็จะมาเอ่อสอนวิธีการฟาร์มนะฮะฟาร์มไงให้ได้เงินเยอะๆนั่นเองนะครับผมโอเค ก็อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับเนื่องจากปีใหม่แล้วข้างบ้านมันเปิดเสียงดังนะฮะตอนนี้ดังมากโอ้โห โอเคครับทุกคนก็สคริปต์ตัวนี้จะเป็นสคริปต์ของค่าย Speed X Hub นะฮะก็มาเอาในเว็บผมได้เลยคัดลอกสคริปต์มาเลยนะครับตรงนี้โอเค แซด เอ็กซ์ เอ็น ที Studio บริการปล่อยเช่าเว็บขายของรายเดือน ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดสิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้น ระบบครบจบที่เดียว มีระบบขายแอปพรีเมียมเชื่อมต่อ อี พี ไอ ระบบขายสินค้ากล่องสุ่มหรืออื่นๆ ระบบรับเงินได้ทั้ง True Money และธนาคาร และยังมีการแจกไฟล์ทำป้ายไก่ตัน หน้าตาเว็บดูมีสไตล์เท่ เหมาะสำหรับการขาย ไอ ดี เกม แอปพรีเมียมต่างๆ หากใครสนใจคลิกลิงก์ Discord ของทางร้าน ใต้คลิปได้เลยครับ อย่าลืมไปใช้กันเยอะๆนะครับ แซด เอ็กซ์ เอ็น ที Studio แล้วก็เข้ามาในเกมครับผม วางสคริปต์ไปเลยครับผม แล้วก็เหลือให้เธอบรรทัดหนึ่งนะครับ ลบเหลือเหลือบรรทัดเดียว กด run ไปเลย โอเคครับ ขึ้นมาแล้วฮะ ก็อันนี้ก็ปรับความเร็วนะก็บนน้ำได้ได้ปรับไหมโอโอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตถามน้องนะ เบสถึงยัง
อันนึงใกล้ถึงแล้วอีกนิดนึง
โอเคครับผมก็วันนี้จะมารีวิวเป็นสคริปต์ของผมเลยนะ ก็ยังไม่ได้เปิดตัวนั่นเองนะครับผมก็เป็นตัวนี้นั่นเอง นี่นะฮะ ก็สามารถ เปิด อี พี เอส นะ
ถึงแล้วถึงแล้ว
โอเคครับผม โอเคแล้วก็อันนี้จะเห็นอยู่โหประมาณนี้เอง อี พี เอส เกาะไปทางไหนวะ ก็เท่าที่ดูมานะปกติผมไม่ไม่ไม่มาอย่างเงี้ยปกติผม warp ไปเลยแต่คนสามารถ warp ได้เลยครับ ก็ไปที่ teleport นะฮะ แล้วก็เลือกไอ้ notch ไอ้นี่แหละ นี่ครับ กดไปเลยแล้วกัน ขี้เกียจ โอเคถึงแล้วครับ ตอนนี้ เบสอยู่ไหนวะ เบสอยู่เกาะไหม
ใช่ไปอยู่เกาะ
ไหนวะทำไมไม่เห็นเลย
เอาไปคนละเกาะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันอะ อ๋อ นี่ไง โอเค warp ลงไปหาเลยแล้วกัน โอเคครับทุกคนก็จุดฟาร์มนะที่ผมเห็นเขาฟาร์มกันก็เข้ามาด้านในนี้นะครับ โอเคเบสตามมาเดี๋ยวพี่พาไปฟาร์ม
เดินช้า
กระโดดเลยแล้วกันอ่ะ เอาง่ายเดี๋ยวค่อยตามพี่มาแล้วกัน โอเคครับทุกคนก็พร้อมเข้ามาอ่ะทุกคนจะเห็นนี้ใช่ไหม อันนี้คือที่ทุบนะฮะ ไม่ใช่ที่ทุบ เออถูกแล้วที่ทุบนะฮะ ก็ขึ้นตรงมาข้างสูงๆเลยครับข้างบนนี้ก็บินขึ้นมาได้เลย ปรับไปที่ไปที่ home แล้วก็กด Infinity Jump นะฮะ ก็เข้ามาในนี้นะครับ แล้วก็ลงมาตรงนี้นะ ก็ตรงนี้ครับที่เขาตกกันบ่อยๆนะฮะ ก็ วิธีการฟาร์มนะครับ ก็เปิดไออันเนี้ย auto farm ไปเลย เราก็จะได้เป็นเอ่อพวก ปลา rare ๆนะฮะ ก็ ไอปลาพวกเนี้ยราคาแพงนะฮะ จำไว้เลยว่าเกาะเนี้ยละปลาราคาแพงมากทุกคน
ราคาหนึ่งล้าน
เห็นเขาขายกันแม่งโอ้โหโคตรโคตรแพงอะ ตกทีนึงนะ ก็คนจะสามารถได้ทั้ง ปลาแล้วก็ได้ทั้งเอ่อ เรียกอะไรวะได้ทั้งเลเวลด้วยนะฮะก็ตอนนี้ผมเวลตันไปแล้วนะฮะไม่จะโม
อยากได้เมกะโลดอน
ได้บ่อยแล้วมีหลายตัวเลย นี่ครับก็เปิด auto นะครับ auto quit auto tele อะไรไม่ดินี่เออ auto quit รถก็คือจับอันนี้เลยนะครับผม ก็หันทางให้ตรงด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวตกไม่ได้ โอ้โหโอเคครับ นี่นะทุกคน ก็เปิดตกปลาเรื่อยๆแล้วก็ค่อยไปขายทีเดียวนะฮะก็ได้เยอะมากเลยนะครับผมก็ทีหนึ่งก็เกือบ สองสาม ล้านเลยที่ผมตก ไว้นะครับผม
สี่ห้าล้าน
โอเคครับทุกคนหากใครสนใจสคริปต์นี้ครับก็ลิงก์คลิปเอ้ยลิงก์สคริปต์อยู่ใต้เอ้ย เออ
ลิงก์คลิป
ลิงก์สคริปต์อยู่ในเว็บผมนะครับผม เฮ้ยไม่ใช่ ลิงก์เว็บอยู่ใต้คลิปแล้วสคริปต์อยู่ในเว็บโอเค โอเค
โอเคโอเคจบแล้วเหรอ
โอเคครับผมก็บ๊ายบายครับอย่าลืมนะครับสคริปต์อยู่ใต้เฮ้ยเนี่ยตัวนี้ตัวนี้ราคาแพงมาก
ไหน
โอเคครับทุกคนก็คลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย